ส่วนสถานการณ์ภาพรวมนะครับของชายแดนไทยกัมพูชาในเช้าวันนี้เนี่ยนะครับ ก็มีรายงานว่าที่จังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะในพื้นที่ปราสาทตาควายเนินสามห้าศูนย์ช่องกลางและปราสาทตาเมืองธมอำเภอพนมดงรักนั่นนะครับเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทหารไทยตรวจพบทหารกัมพูชาเพิ่มเติมกำลังเข้ามาประชิดชายแดนจึงมีการยิงปืนใหญ่สกัดกั้นและกดดันในพื้นที่ชายแดนด้านนี้ หลายลูกอย่างต่อเนื่องเป็นระยะนะครับในขณะที่เมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับเวลาประมาณสี่ทุ่มทหารไทยยิงปืนใหญ่ชุดใหญ่ต่อเนื่อง สี่ห้า ลูกเช่นกันเพื่อสกัดการเคลื่อนพลเข้ามาประชิดชายแดนของทหารกัมพูชา และก็มีการยิงปืนเล็กปะทะกันตลอดทั้งคืนทิ้งช่วงนานห่างเป็นระยะที่บริเวณชายแดนปราสาทตาเมืองธม คือทหารกัมพูชาเนี่ยนะครับยังคงพยายามที่จะเข้ามาประชิดชายแดนให้ได้หมายจะยึดพื้นที่ ในหลายๆพื้นที่นะครับที่ทหารไทยของเรายึดคืนตลอดแนวนะครับเพราะว่าโดยสภาพภูมิประเทศเนี่ย มันก็เอื้อเพราะว่ามันเป็นแนวป่าไม้ที่ยังมีต้นไม้ภูเขาโขดหินทำให้ทหารกัมพูชาสามารถที่จะหลบซ่อนและบุกโจมตีได้จากฝั่งฝั่งกัมพูชานะฮะซึ่งส่วนใหญ่เป็นที่โล่งและต้นไม้ส่วนใหญ่ถูกตัดออกไปหมด จึงทำให้อันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของทหารกัมพูชาด้วยนะครับแม้ว่าเขาจะพยายามเอาคืนเนี่ยแต่ฝั่งเขาเนี่ยนะครับมันต้นมงต้นไม้มันถูกตัดเลี่ยนเตียนโล่งหมดแล้วขยับมาปุ๊บทหารไทยเราเห็นพอเห็นปุ๊บก็ยิงปืนใหญ่ไปสกัดไม่ให้ลุกขึ้นมาลุกคืบขึ้นมานะครับอันนี้ก็เราตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ตลอดนะครับ ส่วนชายแดนช่องจอมที่ อำเภอกาบเชิงนะครับยังไม่มีการปะทะกันมาหลายวันแล้วนะครับเช้านี้รายงานข่าวก็บอกว่ายังเงียบอยู่นะ ซึ่งก็ พี่น้องประชาชนก็อยากจะกลับบ้านนะนะอันนี้ก็เข้าใจนะฮะอยากก็อยากจะกลับบ้านเพราะตอนนี้อยู่ในศูนย์อพยพมาหลายวันสถานการณ์ทาง ช่องจอมเนี่ยนะครับก็ เบาบางแล้วนะครับเสียงปืน เงียบไปหลายวันแต่ก็ยังวางใจอะไรไม่ได้นะครับเพราะบอกแล้วว่ากัมพูชาเนี่ยนะในยามที่มันเพลี่ยงพล้ำเนี่ยนะครับเหมือนที่พวก คอมมิวนิสต์เนี่ยเขาจะมีเนี่ยนะเออเขาเรียกอะไรสันนิพนธ์เหมาเจ๋อตุงเนี่ยเขาก็จะมีหลักในการสู้รบเนี่ยนะเองมาข้ามุดเองหยุดข้าแย่เออเองแย่ข้าตีเองหนีข้าไล่เห็นไหมฮะเออคือถ้าเราแข็งเนี่ยนะ มันก็หนีไปนะ ถ้าเราหยุดเหมือนรอบที่แล้วเนี่ยเราหยุดปุ๊บมันก็แย่แย่ด้วยกันอะไร แอบมาวางทุ่นระเบิด ตัดลวดหนามมาบ้างอะไรบ้างนะ เองแย่ข้าตีเนี่ยพอพอเราแย่ปุ๊บเนี่ยนะครับมันตีเลยใช่ไหมแย่อะไรการเมืองเราแย่ การเมืองเราอ่อนแอนายกรัฐมนตรีเราไม่รู้ภาษีภาษาตั้งแต่รอบที่แล้วเนี่ยนะครับเพราะอะไรเพราะพ่อมันมีผลประโยชน์ ร่วมกันกับฮุนเซนนะก็เป็นจุดอ่อนของเขาเขาก็ลุกเราได้แต่รอบนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเราปิดประตูแล้วในสำหรับเรื่องของ การเมืองกับฮุนเซนนะฮะ การเมืองกับกองทัพไปในทิศทางเดียวกันนะฮะ